สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ
กินมาช็อตเดย์แล้วกินมาช็อตเดย์แล้ว
เอา แล้วจะไปยังไงล่ะลูกเพ
พอเลี้ยงเจ๊ฮะ แต่เช้าเลยเรา
เฮ้ย สายหมอบสายหมอบโหลดให้เตี้ยหน่อยครับ
ฮะ
เอาโซ่มาใส่ เขาโหลดให้เตี้ยครับ กูบอกแล้วอย่าล้างอย่าล้าง
ล้างขึ้นชู
โอ้ป้องกันโควิดครับนี่ โควิด99
ถุงละ 10 บาท10
ใส่แมส
บาทจ้ะ
ใส่แมสให้อย่างดีครับ ช่วงนี้รณรงค์ปิดปาก ป้องกันโควิด ไวรัสโควิด <laughs> ตุ๊กตายังปิดเลย
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง
สวยพี่สวย ดูอะ ไฟเกือบถึงดินเลย สายหมอบ เดี๋ยวจะให้แมคโครมาลาก อยู่ดีๆก็อยากถึกดานะมึงนี่เนาะ
นี่โอ้ได้เล่นเรื่อง
โอ้สเกเขาโบกมือมาบ่ ไหนซี่หนาเบิ้งผู้ใดเป็นคนให้มา <laughs> นั่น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 กี่ท่า รอครับรอแมคโครมาลาก
จุดจับมันพูดเลยแบบจะจุดรู้ลำนี่ ไปนะ เอาที่หันมันไปพระแล้ว อันเมียนเอาเธอใครกินมันพี่บ่า
เดี๋ยวรอแมคโครอย่างเดียวตอนนี้ มันจมสองข้างไหม จมล้อหน้านี้หมดสิทธิ์ครับ6 ล้อ ถ้าจมล้อหน้านี้ไม่มีสิทธิ์ช่วยอะไรตัวเองได้ทั้งนั้น เรียบร้อยดี เดี๋ยวจะพาเดินไปดูบ่อดินครับ อันนี้ขุดสระล้างบ้านเท่าแก่ครับนี่ โครงการจะเลี้ยงจระเข้ <laughs> โครงการจะเลี้ยงปลาฉลาม บ่อนี้จะเลี้ยงจระเข้ไว้กินนะครับ <laughs> แล้วก็จะขุดอีกบ่อหนึ่งเลี้ยงปลาฉลามด้วย โอ้ อันนี้ขุดลงไปประมาณเมตร 50 ยังมีหน้าดินอยู่เลยครับ ดินยังสวยอยู่เลย เอา เดี๋ยวจะไปลากแล้ว ฮึบฮึบฮึบ มุดลงมาก็ปลึบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องไปลากละ ไป เดี๋ยวเราจะไปลากรถกัน โอ้ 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 ต้องเอาโซ่มาลากเถ้าแก่ด้วยไหมนี่ <laughs> ช่วงล่างไม่ค่อยดีครับ <laughs> เฮ้ย แม็ก เอาโซ่มัด เบียมเจ็บเออ แมคโครโดนฝนนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ อันตราย เฮ้ยล้อขวางล้อขวาง <laughs> โซ่หลุดแล้วโซ่หลุดแล้วครับ เอา ไปได้แล้ว เดี๋ยวลงไปมันก็ไปลื่นดินตรงนั้นอีกไม่นาน เดี๋ยวไปเอาโซ่ออกก่อน อุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยติดขี้ตม ตกไปได้ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะทอยดินคันเดียวครับขุดของเท่าแก่ถมของเท่าแก่ พวกเราไม่เกี่ยว <laughs> เดี๋ยวให้แม็กเอาโซ่ไปเก็บคืน รถจาน รถจาน โอ้ยมึง พอติ้งแมคโครนี่ โอ้หกล้อบานพอง
โอตแม็ก ม็อบเตกอโอ้ย
มอบสร้อยคอทองคำครับนี่ เอาเส้นซ้ำนี่มึงเอ้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ยอย่า ฮะตัวเอ้ย มึงจะเอาไปใส่นี่ ลากไป ลากไป <laughs> หนักเหมือนกันนะเนี่ย นู่ ลากกันไปถึงแล้วทิ้งแล้วว่าปลึดนี่ ย่า <coughs> โอ้ยปลึดมันได้อะไรมากอุ้ย เฮ้ย
นี่ไงตัวโรคนี่ คุณเซรินนี่
โอ้
เกิด อาราซ้อนมันมอรถ
เรือ
ไม่ยอมหักล้อหักทำไม เองดูว่าดูจิมุดอยู่ตรงนี้
วันนี้ ไม่ได้วิ่งแล้ว ต้องรอให้ฝนแห้งน้ำแห้งอีกสักวันสองวันครับน้องอนุเธอเนาะ
เรากันเยอะเลยดิ
มันไปที่เริ่มเอาอะไร เด้ง เอากระติกน้ำมา กินข้าวก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้ากันครับคลิปนี้ บายครับสวัสดีครับ